ทีนี้ ก็เข้าไปทำงานวันแรกก็เข้าไปเขาก็แบบ ยืนประชุมว่าเนี่ยก็ต้องทำแบบนี้แบบนี้นะค่าแรงเท่านี้นะอะไรเงี้ยโอทีเท่านี้นะเขาก็เล่า
สบายดีสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สบายดีพี่น้อง
YouTube บ่าวเอิร์กลาวใต้เนาะครับ มื้อนี้บ่าวเอิร์กกับบ่าวฟายสิมาเฮ็ดหยังครับ
สิมานำเสนอ เรื่องราวดีๆเนาะพี่น้องเนาะซึ่งว่า มีสาวพม่าคนหนึ่งเพิ่นได้มาทำงานอยู่ประเทศไทย อยู่โรงงานแห่งหนึ่ง เพิ่นได้เล่าความในใจของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะว่าคนไทย ปฏิบัติต่อเพิ่นแบบใดหรือว่า มีการช่วยเหลือเพิ่นยามเพิ่นตกทุกข์ได้ยาก
แม่นๆ แบบเพิ่นปลาบปลื้มใจหลายนะพี่น้องที่ว่าได้เห็นความดีจากเจ้านายอยู่ที่ประเทศไทยเนาะที่ว่าได้จ้างเพิ่นเนาะ
แม่นปลาบปลื้ม เรื่องราวสิเป็นจั่งใดเราไปรับไปชมจากปากเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ขออนุญาต
ทางคลิปต้นฉบับทางสาวพม่าสาวมอญไปเด้อพี่น้อง
ทางต้นฉบับ สาวม่วนสาวม่วนนี่มีแต่ผู้งามๆนะพี่น้องเอ้ย
แม่นๆ
มาเพื่อบ่เป็นการซักช้าเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะเราไปรับไปชมคลิปนำกันไปพร้อมๆกันเลย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเจอกับ แนนนะคะสาวพม่าในช่องนะพม่าพาเที่ยวนะคะวันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ว่า ตอนที่เข้ามาทำงานที่เมืองไทยแรกๆนะคะทำงานอะไรบ้างนะคะ ก็ แรกๆเลยนะคะตอนที่แนนเข้ามาที่เมืองไทยปุ๊บเข้ามาได้2 วันก็ไปสมัครงานเลยนะคะพอเช้าก็สมัครงานก็ได้โรงงานหนึ่งที่ จังหวัดสมุทรสาครนะคะคือ ซึ่งแบบ ทุกคนก็น่าจะรู้จักอยู่แล้วว่าจังหวัดสมุทรสาครคือเป็นจังหวัดที่ ต่างด้าวเยอะอะไรเงี้ยนะคะคนพม่าคนมอญอะไรเงี้ยเยอะอยู่แล้วนะคะคือตอนที่เข้าไปแรกๆปุ๊บก็ไปสมัครงานโรงงานหนึ่งอะไรเงี้ย ตอนที่ไปสมัครก็คือแบบติดเลยแหละคือเขารับทำงานพอเขารับทำงานปุ๊บเราก็ไปทำงานวันแรกเนาะคือ เอาจริงๆอะเราพูดไทยไม่ได้ใช่ไหมคะมันก็เลยแบบว่า ตอนที่ไปแรกๆสัมภาษณ์งานเขาก็จะมีแบบว่ามีคนแปลภาษาเป็น คนพม่าเหมือนกันนะคะเขาแปลภาษาว่าเนี่ย มาสมัครงานที่นี่นะต้องทำแบบนี้นะต้องมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยต้องถ่ายรูปถ่ายอะไรอะไรเงี้ยเราก็ทำงานขั้นตอนที่เขาบอกแล้วทีนี้ ก็ได้โรงงานนะคะเป็นโรงงาน เขาเป็นโรงงานที่แบบทำหลายแผนกนะคะทำหลายอย่างเลยซึ่งอย่างแนนนี่คือไปได้โรงงานที่ ก็ทำขนม เกี่ยวกับขนมอะไรเงี้ยเกี่ยวกับข้าวกล่องอะไรเงี้ยก็ไปทำวันแรกเลยคือแบบเขาบอกว่าเนี่ย ต้องนั่งรถไปอะไรเงี้ยตอนแรกคือแบบตอนที่เราเห็นแรกๆคือเขานั่งไปแบบไปทำงานกันนั่งรถแบบรถเมล์อะไรเงี้ยไปทำงานกันเราก็คิดในใจว่า เหมือนนักโทษเลยเนาะอะไรเงี้ยเราไม่รู้ไงแต่พอสมัครปุ๊บเราก็ได้โรงงานนั้นพอดีก็เลย ไปทำงานนั่งรถเมล์ไปประมาณครึ่งชั่วโมงก็ไปถึงเลยพอไปถึงปุ๊บเขาก็แบบ คัดคนอะไรเงี้ยเขาเอาแบบแผนกนี้เอาเท่าไรแผนกนี้เอาเท่าไรอะไรเงี้ย แรกๆเราก็ไปทำแผนก เขาทำกับข้าวกล่องอะไรเงี้ยทำอะไรหลายๆอย่างกระเพาะปลาอะไรประมาณเนี้ยทำหลายๆอย่างนะคะ แล้วทีนี้ ก็เข้าไปทำงานวันแรกก็เข้าไปเขาก็แบบ ยืนประชุมว่าเนี่ยต้องทำแบบนี้แบบนี้นะค่าแรงเท่านี้นะอะไรเงี้ยโอทีเท่านี้นะเขาก็เล่าให้ฟังแบบโอทีชั่วโมงนึงได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่าแรงเท่าไหร่เสร็จปุ๊บเขาก็ให้ชุดมานะเป็นเสื้อแล้วก็เป็นรองเท้าเป็นหมวกอะไรเงี้ยมันเป็นชุดที่แบบพอมันทำอาหารนะมันต้องสะอาดอยู่แล้วแต่ทีนี้ก็ไปเดินเข้าไป ปุ๊บ เราก็ไม่รู้แล้วเนาะว่าเขายังไงอะไรเงี้ยพอเดินเข้าไปปุ๊บ ก็ นั่งใส่รองเท้าไม่ได้เพราะรองเท้าเบอร์เล็กไป ไปนั่งลงพื้นแล้วก็ใส่รองเท้าเขาก็แบบ เอาจริงหัวหน้าคนไทยนะคะที่แบบ อยู่กับพนักงานพม่ามาตั้งดาวมาเงี้ยเขาก็จะแบบพูดภาษาไทยได้ภาษาพม่าได้นิดๆอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าไม่เอามาเอายิบแป้เดอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่ายิบแป้อะไรเงี้ยก็สกปรกนะอะไรเงี้ยเราก็อ๋อโอเคเพราะเราก็แบบฟังไทยไม่รู้อยู่แล้วเขาแบบพอพูดพม่าได้ก็น่ารักดี เสร็จปุ๊บก็ใส่รองเท้าเสร็จอะไรเสร็จเข้าไปล้างมือล้างอะไรเดินเข้าไปทำงานเขาแบบชี้แจงว่าเนี่ย เด็กใหม่พนักงานใหม่ก็คือต้องอยู่แผนกนี้นะเนี่ยช่างนี่ช่างนี่อะไรเงี้ย ก็ยืนทำงานอยู่ แต่โรงงานคือบอกว่าโรงงานแบบสะอาดจริงๆสะอาดมากๆเพราะว่าเขาจะล้างมือทุก15 นาที ทำงานแบบล้างมืออะไรเงี้ยแล้วแบบต้องใส่ผ้าปิดปากนะเห็นแค่ลูกตาพอใส่ถุงมือถุงเท้าใส่ครบ วันแรกที่ทำงานคือแบบว่า ยืนอะ ยืนทั้งคืนนะเราแบบยืนไม่ไหวอะเนาะ พอเช้ามาเท้าบวมแบบบวมเลยเดินกลับบ้านมาก็เลยมาเล่าให้พี่สาวฟังว่า โอ้งานหนักมากแบบทำไม่ได้จริงๆไม่ไหว พี่สาวก็เลยไม่ได้นะอะไรเงี้ยพอเรามาถึงแล้วเนาะเราก็ไม่อยากให้แบบอายใครไงก็เลยก็ทำงานต่อ พอทำงานต่อปุ๊บไปวันที่สอง ก็ไปทำงานปกติแล้วทีนี้เราอะด้วยความที่เราไม่เคยมานั่งทำงานแบบนี้ไม่เคยมานั่งทำงานที่แบบต้องเร่งต้องทำเป็นกิโลหรือว่าต้องทำเป็นเวลาแบบชั่วโมงนึงได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยเราไม่เคยทำงานแบบนี้ด้วย แล้วทีนี้เขาก็แบบด่า ถามว่าฟังออกไหมคือฟังออกเพราะว่าที่บ้านก็ดูทีวีเนาะอย่างที่บอกคลิปก่อนๆว่าที่บ้านก็ดูทีวีดูละครอะไรเงี้ยก็พอฟังไทยออกอะไรเงี้ย เนี่ยทำงานอะ ไม่คุ้มกับค่าแรงเลยอะไรเงี้ยทำงานวันละ300ทำงานไม่คุ้มค่าแรงเลยเงี้ยเราก็เริ่มรู้สึกว่า โอ้เขาคุมแบบน่ากลัวเนาะเราก็แบบไม่ค่อยชอบเพราะเราไม่รู้ไงว่าเขาต้องทำงานเป็นเวลาแบบนี้จริงๆเพราะเราก็ เพิ่งมาทำงานครั้งแรกแล้วทีนี้ก็ ทำงานไป <coughs> ประมาณ ได้ประมาณ3 วัน4 วันคือเราก็อยู่แผนกนั้น ด้วยความที่แผนกนั้นอ่ะมันหนาวแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกับแบบไม่ค่อยจะแบบถูกกับอะไรหนาวๆอยู่แล้วชอบแบบร้อนๆมากกว่าอะไรเงี้ยพออยู่กับอากาศหนาวๆมากๆอ่ะทำงานไม่ค่อยได้มือไม้สั่นอะไรเงี้ย แล้วทีนี้ เขาก็ตะโกนว่า เนี่ยแผนกข้างล่างอ่ะแผนกขนมอ่ะเขาจะรับเขาจะแบบ คอคน10 คนอะไรเงี้ยใครอยากไปไหมเราฟังไทยได้ก็ยกมือเลยคนแรก แล้วเขาบอกว่าเออเรียกเพื่อนมาเลยอะไรเงี้ย10 คนอันนี้คือไม่ได้แบ่งชั้นว่าไม่ได้อะไรนะคือเรียกคนมอญไปทั้งหมดเลยคือด้วยความที่เราฟังออกเขาก็เลยบอกว่าอ่ะเรียกเพื่อนมาเลยอย่างเงี้ยเราก็แบบดึงเอาคนมอญอย่างเดียวเลย10 คนเพราะว่าเราสื่อสารภาษาพม่าไม่ค่อยได้เพราะว่าจากบ้านที่เราอยู่ก็ห่างไกลจาก คือห่างไกลที่แบบจากตัวเมืองพม่ามากๆเพราะเป็นคนมอญนะอยู่ติดชายแดนของกาญจนบุรีอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเป็นคนมอญที่ไม่ค่อยได้พูดภาษาพม่าอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเราก็เรียกแต่คนมอญลงไปนะพอลงไปปุ๊บ เออก็โอเคทำงานตรงนั้นมาได้ประมาณ อืม ปีกว่าๆเกือบ2 ปีเอาจริงๆนะคือแบบหัวหน้างานก็รู้อยู่เนาะหัวหน้างานอะไรเงี้ยเขาก็ชอบแซวนู่นนี่นั่นแซวเล่นอะไรเงี้ยบางคนก็แบบ แซวเล่นแบบโอ้ยชอบน้องแนนจังเลยอะไรเงี้ยแบบเออเราก็ซื่อๆนะเราก็ไม่รู้เออก็เล่นไปทำงานตรงนั้นได้แบบสักพักหนึ่งเอาจริงนะทำงานอะกับคนไทยไม่เคยมีปัญหาเลยเพราะคนไทยเป็นคนที่แบบ ถ้าเราดีกับเขาเขาก็ดีกับเราอะไรเงี้ยเขาก็เอ็นดูเราเหมือนแบบน้องคนนึง ด้วยความที่เราก็แบบว่าเป็นคนพม่าอะไรเงี้ยเขาก็คอยสอนงานคอยแบบสอนทุกๆอย่างแล้วก็แบบอะไรที่เราพูดไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็จะสอนเขาว่า ถือมาพี่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเขาก็จะบอกยังแบบตะปูอะไรเงี้ย อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรก็ตะปูเขาก็สอนกินข้าวช้อนน้ำอะไรเงี้ยเขาก็สอนเราจนแบบพอพูดภาษาไทยได้มาก ก็ทำงานตรงนั้นได้สักพักนึงก็คือมีปัญหากับ ก็คือแบบทะเลาะกันแหละเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะทะเลาะกับ คนบ้านตัวเองเหมือนกันเขาอะเป็นคนมอญเหมือนกันแต่ด้วยความที่เขาอะ มี ผู้จัดการของโรงงานนั้นน่ะรับเลี้ยงเขาแล้วเขาก็เลยได้เป็นแม่ได้เป็นแบบพี่เลี้ยงในแบบโรงงานอะไรเงี้ยพอได้เป็นพี่เลี้ยงปุ๊บ เขาก็แบบเอออำนาจมันสูงอะไรเงี้ยก็เลยแบบพูดจาไม่ดีเลยแบบทะเลาะกันอะไรเงี้ยทำให้เราแบบไม่อยากทำงานต่อทุกคนหัวหน้าทุกคนน่ะแบบคือดีกับเรามากๆทำงานที่ไหนก็ได้งานสบายตลอด เป็นคนที่แบบทำงานได้งานสบายตลอดเลยเข้าโรงงานไป จากที่เคยทำงานแผนกแบบในไลน์เนี่ยแบบอะไรด้วยกันอะไรเงี้ยเขาก็แบ่งให้เราแบบมาทำงานแบบช่างสารช่างแบบ พวกน้ำตาลพวกนมอะไรเงี้ยเป็นงานที่สบายและอยู่คนเดียวเปิดแอร์สบายอะไรเงี้ยเป็นคนที่ได้งานสบายตลอดแล้วทีนี้แบบคนเขาก็ไม่ค่อยจะชอบนะก็เลยแบบทะเลาะกันแล้วทีนี้ก็เลยทำให้เราแบบอยากออกจากโรงงานหัวหน้าเขาก็บอกว่าเอ้ย ไม่ต้องออกได้ไหมย้ายไปที่อื่นอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเออบางทีเราก็ควรจะย้ายมั่งเพราะเราอยู่แบบที่เดิมๆไง ปีกว่าแล้วก็เลยแบบย้ายก็ได้ไปทำโรงงานกุ้ง เป็นโรงงานเดียวกันนะคะคือเป็นที่ที่เขาทำกุ้งอะไรเงี้ยก็ไปวันแรก เราก็เลยอยู่แบบที่ปอกกุ้ง กุ้งนี่เป็นกุ้งแบบกุ้งสดนะคะเอาไม่ใช่กุ้งต้มนะคะต้มแบบสุกแล้ว ก็นั่งปอกกุ้ง <laughs> ปอกกุ้งคือแบบว่าเขาเอากุ้งแบบ ถ้าตัวใหญ่อะไรเงี้ยเขาจะเอาแบบ7 โลอะไรเงี้ย ต่อชั่วโมงนะคะเพราะว่าเขาจะเอาแบบ7ป้ายอะไรเงี้ยเขาก็เรียกเป็นป้ายเป็นโลอะไรเงี้ยถ้าตัวเล็กก็เป็น4 โลอะไรเงี้ยเขาเอา7 โลไอ้คนที่เขาทำเป็นอยู่แล้วเขาทำแบบชั่วโมงหนึ่งเขาได้แบบ11 12 โลแต่เราชั่วโมงหนึ่งได้แค่4 โล <laughs> เพราะว่าเราแบบปอกกุ้งไม่เป็นอ่ะมันช้าไปหมดเพราะว่ามันแบบโอ้เขาสะอาดมากๆอ่ะ ปอกไม่เป็นไอ้ตัวที่เขาเอา4 โลก็ได้2 โลครึ่งอะไรเงี้ยแบบโอ้เครียดแบบแล้วเขาก็แบบจะประกาศเงี้ยว่าเออเนี่ย แบบเลขนี้นะคือเราจะมีเลขประจำของเราอยู่แล้วว่าเราเลขอะไรเลขอะไรอะไรเงี้ย เลขนี้นะแบบทำไม่ได้อะไรเงี้ยเขาให้แบบออกไปเต้นอะไรเงี้ยเราก็แบบอายนะทำงานไม่ค่อยมีความสุขก็เลยแบบว่า เขาดึงคนไป packing แบบที่แพ็คของแพ็คกุ้งอะไรทั่วไปอะไรเงี้ยก็ ก็ได้เขาก็ดึงตัวเราไปเพราะเราทำงานช้าช้าจริงๆคือแบบช้าคือช้าที่สุดแล้วช้าแบบเดียวกันมีอยู่แบบประมาณ4-5 คนเนี่ยเขาดึงไปเพื่อที่จะไปช่วย ก็เข้าไปตรงนั้น เป็นคนที่โชคดีแบบ โชคดีจริงๆอ่ะพอเข้าไปตรงนั้นปุ๊บทุกคนที่เข้าไปอ่ะเขาไม่ถูกใจและสักคนหนึ่งมีแต่เราคนเดียวที่ได้ทำตรงนั้น เพราะเราทำงานเราเป็นคนที่แบบ กล้าพูดอะไรเงี้ยกล้าแสดงแบบเอ้ยแบบถ้าแบบของมันล้นหรือว่าของมันเยอะเกินไปเราก็จะตะโกนแบบบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วนะอะไรเงี้ย หยุดก่อนเนี่ยแต่คนอื่นเขาไม่กล้าพูดจะทำให้แบบของมันแตกแล้วก็เสียหายอะไรเงี้ยเขาก็เลย อ่ะเรียกเราไว้อยู่ตรงนั้น ค่าแรงก็วันละ300 กว่าบาทอยู่แล้วนะแล้วก็โอทีอีกเขาให้ค่าแบบ ค่าง่วงเพราะว่าทำงานกะดึกมาเขาให้ค่าง่วงอีก เท่าไหร่50 บาท100อะไรเงี้ย วันหนึ่งคือได้เยอะมากแล้วทีนี้ทำให้แบบทำงานตรงนั้นสักพักหนึ่งมันเป็นโรงงานที่หนาวด้วยแหละทำงานตรงนั้นได้สักพักหนึ่ง พี่สาวเสนอว่าให้ไปทำงานที่อื่นเนี้ยก็เลยย้ายไปทำงานที่กรุงเทพที่ปทุมนะคะย้ายไปทำงานที่ปทุมธานีก็ทำเป็นโรงงานเค้ก เป็นไม่ใช่โรงงานมันเป็นร้านเค้กเบเกอรี่ทั่วไปอย่างเงี้ยทำขนมปังขนมเค้กอะไรเงี้ยทั่วไป เอาจริงๆอะทุกวันนี้ก็ ทำขนมเป็นอยู่นะคะ เพราะว่ามันเป็นงานที่ชอบแล้วมันเป็นขนมมันทำง่ายแล้วก็แบบ มันทำกินได้แบบอย่างเงี้ย ก็คิดว่าวันหนึ่งจะทำเค้กเซอร์ไพรส์พ่อที่บ้านอะไรเงี้ยเพราะวันเกิดพ่อปีหน้านะคะว่าจะไปทำเค้กเซอร์ไพรส์พ่อที่บ้าน เอาจริงตั้งแต่เข้ามาอยู่ที่เมืองไทยนะคะทำงานมาหลากหลายเหมือนกัน เพราะว่าเราก็หาประสบการณ์เนาะ เป็นคนที่ อยากแบบ หาประสบการณ์ด้วยตัวเองอะไรเงี้ย ไม่อยากอยู่แต่ที่เดิมๆ ไม่อยากแบบทำงานอะไรเดิมๆ ไม่ใช่ว่าเรื่องมากนะคะ อยากหาประสบการณ์มากกว่าที่แบบว่า เออเราทุกวันนี้เราทำงานเราพูดภาษาไทยได้เท่านี้แล้ว มีอะไรบ้างที่เราต้องพัฒนาอะไรเงี้ย ก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยจะหยุดอยู่กับที่นะคะ ก็ ฝากไว้นะคะ คือสำหรับคนพม่านะคะ ที่มาอยู่เมืองไทยนะคะ อย่าเพิ่งท้อเลยนะคะ ก็ทำงานนะคะ ตั้งใจทำงาน ไม่ต้องเลือกงานนะคะ เลือกงานมากมันก็ไม่ดีนะคะ ทำงานให้เป็นที่ ไม่ต้องเลือกงานนะคะ อยู่ให้เข้าได้กับทุกคนนะคะ บอกเลยว่าคนไทยนะคะ ใจดีแน่ๆนะคะ ใจดีแน่นอน คือเราเจอมาก็เยอะแบบเจอแต่คนไทยดีๆนะคะ ใน 100% คือ 90% ที่ดีนะคะ ส่วน 10% ก็ทิ้งมันไป ไอ้ส่วนที่มันไม่ดีนะคะ คือ ทำงานนะคะ ที่เมืองไทย นอกจากเราได้เงินเยอะแล้วนะคะ เราจะยังมีเงินแบบ ส่งเงินให้พ่อแม่ เรายังมีอะไรได้ทำเลย ยังได้เที่ยว อย่างที่เราไม่เคยทำมาก่อนจากที่บ้านเรา เราก็ได้ทำนะคะ ได้เจอประสบการณ์อะไรดีๆ อะไรใหม่ๆ อะไรเงี้ย ทำให้แบบทุกวันนี้ก็คืออยากทำงานเก็บเงินที่นี่ไปเรื่อยๆ อยากอยู่กับครอบครัว แล้วก็อยากส่งเงินให้พ่อแม่เยอะๆนะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่ดูช่องนะคะ พม่าพาเที่ยวนะคะ กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ได้จบลงแล้วเนาะ สำหรับบ่าวเอิร์กก็มีความคิดที่ว่า ที่ได้เห็นแนวนี้ก็ถือว่ามีความคิดที่ดีเนาะ ที่ว่า คนไทยพี่น้อง นายงานที่ได้จ้างเนาะ ที่ว่ามีความจิตใจดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนาะพี่น้อง สำหรับบ่าวพายมีความรู้สึกจั่งใดนะครับ ที่ว่าได้เห็นสาวพม่า มีความรู้สึกจั่งซี้
แม่น สิ่งที่เพิ่นเว้ามานั่นก็ เป็นความจริงพี่น้อง เพราะว่าบ่าวพายได้ไปเห็น หรือว่าได้ไปสัมผัสเอง ซึ่งบ่าวพายได้ไปทำงานอยู่ประเทศไทยเนาะ ซึ่งเฒ่าแก่หรือว่านายจ้าง เพิ่นก็บอกสอนแต่แนวดีๆ พี่น้อง
แม่นๆ
แต่ว่าเพิ่นได้แนะนำแบบว่า สมมุติว่าออกจากเพิ่นไปนี่แบบว่า ให้เป็นคนเก่งแล้วนะ แบบว่าสามารถเฮ็ดได้ แบบว่ามีທຶນมีฮอนไปนี่ ตั้งร้านหรือว่าค้าขายนี่แม่นแบบได้ เพิ่นสั่งสอนแบบนั้นพี่น้อง
ที่ว่าได้ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยก็ ที่ว่าหัวหน้าเพิ่นได้บอกได้สอนก็ เฮามาสามารถเฮ็ดเป็นของตัวเองได้เนาะ แม่น บ่าวพายเนาะ
สามารถเอามาปฏิบัติในบ้านในเมือง ตามบ้านตามเมืองเฮาได้
เพิ่นได้ถ่ายทอด สอนความรู้ให้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับ
แม่น เพิ่นแบบว่าเพิ่นบ่ขี้ถี่ความรู้ว่าซั่นซะ เพิ่นบอกแต่แนวดีๆ แบบว่าให้เฮานี่ ตั้งใจเก็บเงินเก็บคำ แบบว่าถ้าได้เมือบ้านเมือเมืองก็มีเงินเป็นก้อนเป็นกำอิหยังเป็นกอบเป็นกำ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะครับพี่น้อง ที่ว่าได้เห็นแบบนี้เนาะ ก็น่าชื่นชมอีหลีพี่น้อง ที่ว่า ได้เห็นแบบนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเด้อครับพี่น้อง ก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้เด้อ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆ ไปเนาะ บ่าวพายเนาะ ครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบายพี่น้อง